ตรงหน้า ทหารกองประจำการรุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลัดที่สอง มากระทำพิธี อำลาธงชัยเฉลิมพลและพิธีอำลาผู้บังคับบัญชามีจำนวนสองกองร้อยครับ
ให้แก่ประเทศชาติ
เพื่อนทหารที่รักทุกท่าน วันนี้ เป็นวันที่มีความสำคัญวันหนึ่งของทหาร เพราะเป็นวันที่ทหารได้มาพร้อมกัน เพื่อกล่าวคำอำลาธงชัยเฉลิมพล และอำลาผู้บังคับบัญชา ก่อนที่จะได้รับ การปลดปล่อยจากการเป็นทหารกองประจำการ
คุณแผ่นดินเกิด อันเป็นที่รักและหวงแหนยิ่ง จนครบวาระตามพระราชบัญญัติการรับราชการทหาร นับตั้งแต่ที่พวกกระผมได้เข้ามาปฏิบัติรับราชการอยู่ในหน่วย จนทำให้พวกกระผมสามารถปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายได้สำเร็จ
กับผมร้อยตรีสุรศักดิ์ศรีโกตเพชรผู้ฝึกหน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่ยี่สิบห้าครับ
กับผมร้อยเอกวิชัยสาแก้วผู้บังคับหน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่สิบห้าครับ
ตรงหน้า
มีไหม นะพวกที่ปลดเนี่ยพวกที่ปลดใครมีงานรองรับ
คนแล้วไปทำอะไร อ๋อไปเรียนที่ไหน โอเค เรียนคณะอะไร ไป หมดแล้ว ยังไม่รู้แล้วก่อนเข้ามาเป็นทหารทำอะไร ที่ไหน ลาดกระบังแล้วก็กลับไปทำที่เดิมป่ะคิดว่า คิดว่าจะไปกลับกลับไปทำที่เดิม
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสี่เหล่าทัพ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อคุณ
คุ้มครองปลอดภัยวางใจอีสานอินตการ